สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ อนุทินนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์วันนี้ ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก ค้อนนโยบายปกน้ำเงินตั้งไตรศุลีเป็นเลขาธิการนายกแบ่งงานหกรองนายก วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะนำคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่ง ตามกำหนดการในเวลา สิบสี่นาฬิกา ได้นัดคณะรัฐมนตรีพร้อมกันที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล เพื่อถ่ายรูปติดบัตรประจำตัว จากนั้นจะร่วมกันถ่ายรูปหมู่ก่อนเดินทางเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ภายหลังเข้าเฝ้าแล้วนายกนัดประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกทันที โดยมีวาระสำคัญคือการแบ่งงานรองนายกรัฐมนตรีทั้งหกคนและเสนอแต่งตั้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โดยจะเสนอแต่งตั้งนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี รวมถึงการรับรองร่างแถลงนโยบายต่อรัฐสภา จากนั้นคาดว่าจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา โดยรอให้คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล วิปรัฐบาล วิปฝ่ายค้านและวิปวุฒิสภาลงมติร่วมกันว่ากำหนดวันไหน ก่อนหน้านี้นายอนุทินชาญวีรกุลนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่า ร่างนโยบายของรัฐบาลที่เตรียมแถลงต่อรัฐสภาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปก น้ำเงิน ส่วนวันแถลงจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายน หรือไม่กำลังประสานงานกับประธานรัฐสภา ยิ่งเร็วยิ่งดี เพราะวันที่หนึ่งของการทำงานคือนับจากวันแถลงนโยบายเสร็จสิ้น เพื่อรัฐบาลจะได้ทำงานอย่างเต็มที่ เมื่อถามว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ภายหลังเสร็จสิ้นการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีจะนำร่างนโยบายเข้าสู่การพิจารณาด้วยหรือไม่ นายกกล่าวว่าต้องให้ที่ประชุมรับทราบจากนั้นจะนำร่างส่งให้สมาชิกรัฐสภาได้ศึกษาเพื่อที่จะอภิปรายได้ เหมือนการแถลงนโยบายทุกครั้งที่ผ่านมาโดยใช้เวลาสองวัน ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเงเราด้วยนะคะ